คุณอะไรเนี่ย เอา หนูทำอะไรลูก ระวังขานะ อุ้ย อ๋อ เอามาอีกแล้ว เอา เอาของเล่นมาอีกแล้ว เอาทำไมเป็นของโรงพยาบาลราชพฤกษ์กัน <laughs> ของเล่นน่ะ เอาอย่าเคาะดิมันแตกแล้วเห็นไหมพี่น้องเพชรอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยของน้องเพชรนะเนี่ย
จ้า
จ้าของน้องเพชรน่ะทำหายนี่ทำแตกไปแล้วนี่ ตุ๊กตาหายนี่
เอา
อยากค่ะ อ้าวทานหาย อ้าวหาย โลโล
ว้าว
โลจ้า เพชรจ๋า หาอะไรลูก หนูหนูอย่าเคาะอย่าเคาะไม่ได้ไม่ได้มันจะแตก มันจะไม่มีเสียงอย่าทำอย่างนั้นลูกอ่า
ว้าว
อ่านั่นแหละ
เพียง
เห็นไปลูกเห็นไปหลักหาอย่าง
เองไปจ้า
เห็นไปจ้า
ว้าว
อุ้ยอ่ะอุ้ยอุ้ยไม่ได้อยู่แล้วยุง
โอ้ ย ไป
อ๋อหนูจะแกะเหรอคะยายบียายบีเก็บไว้แล้วอ่ะ จะแกะทำไม
จะมา จะมาเนี่ย
เอาตัวเดียวไม่ให้เทไม่ให้เทหนูเล่นตัวเดียวหนูจะเอาอะไรหนูก็เล่นอ่าเล่นตรงนั้นแหละตัวเดียว
โอ้
อ่าหนูเล่นตัวเดียวพอ อันนี้ก็กระเป๋า อันนี้โทรศัพท์พอ พอแล้วเล่นแค่นั้นแหละอันนี้เก็บ
อาจารย์
จ้า
น้องไป
เอาอะไรลูก
โอ้ยจับ
เอาโทรศัพท์เอามีโทรศัพท์มีอันเดียวอ่ะลูก ไม่มีไม่มีไม่ต้องเอาออกนะ เอาน้องออกพอแค่นั้นแหละ ยายเก็บเลย
นะ
อ่า ไปก่อนนะ
เรียกว่า
<laughs> น่ะพี่ได้ลินมาแล้วนั่น
หมอ
นั่น
หมอ
ให้พี่ได้ลินมานั่น
หมอนะ
จ๋า ฮะอะไรลูก โอ้ ห้องหาย
ของพ่อจ๋า
ฮะ
ของพ่อจ๋า
พี่ลิน
ของพ่อจ๋า
ของพลอยจ๋าจ๋าจ๋า ใครทำลูกใคร
นู่น
อ๋อมือตรงนั้นเหรอโดนเลยเหรอลูกเจ็บไหม ยายเป่าให้นะ ฮะไปเปิดให้พี่ดิลินหน่อยไป เปิดประตูให้พี่ดิลินเร็ว พี่ดิลิน ออกมาเข้ามาเข้ามาร้อน